ช่องเคไทย สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยวระยองนะครับ เอาใจสายเที่ยวนะครับ สายคาเฟ่ สายกิน สายกาแฟ Air Diamond Cafe and Resort นะครับ ที่ระยอง เป็นคาเฟ่บนเครื่องบินแห่งแรกของระยองเปิดใหม่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องบิน Airbus สามสี่ศูนย์ หกร้อย นะครับ ความยาวลำตัวนี้ประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรกว่าๆนะครับ เปิดแล้วนะครับ Air Diamond Cafe and Resort ที่ระยองนะครับ สถานที่แห่งนี้อยู่ริมถนนหมายเลข สามสิบหก นะครับ มุ่งหน้าไประยองอยู่ทางด้านซ้ายมือริมถนนเลยนะครับ ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นนี้จะสังเกตเห็นง่ายๆเลยนะครับ คอกาแฟคอเซลฟี่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ คาเฟ่บนเครื่องบินแห่งแรกของจังหวัดระยอง คลิปนี้พามาเที่ยวนะครับ เครื่องบินลำนี้เป็น Airbus สามสี่ศูนย์ นะครับ ที่ปลดระวางแล้วนะฮะ เห็นเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ พามาเที่ยว พามาชิมกาแฟอร่อยๆที่นี่นะครับ นี่ครับ Airbus สามสี่ศูนย์ หกร้อย นะครับ เป็นเครื่องบินที่ปลดระวางแล้วนะครับ ราคานี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นจุดเช็คอินใหม่ของระยองนะครับ เดี๋ยววันนี้มามาซื้อตั๋วกันนะฮะ
คนละร้อย
คนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็คือสามารถที่จะขึ้นไป นั่งชิมกาแฟด้านบนได้นี่ครับนี่ครับสามเอ่อร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็คือในราคานี้ก็สามารถที่จะแลกเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้วหรือเป็นขนมก็ได้นะครับ ได้มาแล้วตั๋วนะครับ เดี๋ยวขึ้นเครื่องกันเลยนะครับ บนนี้ก็จะมีนวดแผนไทยด้วยนะฮะ ก็ได้ฟิลนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะครับ ภายในติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับมีที่นั่งเยอะเยอะมากทีเดียวนะครับ เข้ามาภายในนี้แล้วแล้วเราก็เอาตั๋วมาแลกเครื่องดื่มนะครับ เราจะแลกอะไรนี่เราเราต้องแจ้งเขาตั้งแต่ตอนซื้อตั๋วข้างล่างแล้วนะครับนี่ฮะ Air Diamond นะครับ วันที่ผมมานี้ก็ ลูกค้าก็แวะเวียนมาไม่ขาดสายมาเรื่อยๆนะฮะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เอาตั๋วที่เราซื้อเมื่อกี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทคนคนละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับมาแลกที่นี่ ก็ต้องระบุนะครับจะเอาเป็นกาแฟหรือจะเอาเป็นขนมก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันนะครับ ได้ feel นะครับเป็นเบาะนั่งของเครื่องบินนะครับเข้ามาในนี้ก็ตกแต่งด้วยสีสันฉูดฉาดสวยงามทีเดียวนะครับมีที่นั่งหลากหลาย วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับใครไม่มีที่ไปนะครับใครยังไม่มีโปรแกรมเที่ยวนะครับก็ ผ่านมาทางระยองก็มาแวะที่นี่ได้นะครับคาเฟ่บนเครื่องบินแห่งแรกของระยองเปิดแล้วนะครับวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมถ่ายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะเป็นวันเด็กแล้วนะฮะก็พาลูกหลานมาเที่ยวได้นะครับสำหรับเด็กๆนะครับมาขึ้นเครื่องบินกัน เห็นได้ข่าวมานะครับวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับคนคนเยอะมากนะครับก็อาจต้องรอคิวกันนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าวันธรรมดานี้ก็จะบางเบานะฮะแต่ผู้คนก็ยังมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย นี่ครับเอา บัตรไปแลกเครื่องดื่มนะครับเป็นกาแฟเป็นเครื่องดื่มเป็นขนมนะครับแล้วก็มานั่งทานนะครับ ริมหน้าต่างนะครับเป็นบรรยากาศเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินลำใหญ่ๆเลยนะฮะ สวยงามนะครับสวยงาม จริงๆแล้วที่นี่นะครับเขามีบริการถ่ายรูปนะฮะสำหรับใครที่อยากจะแต่งตัวเป็นนักบินหรือเป็น สจ๊วตเป็น คนขับเครื่องบินนะครับนี่คือด้านหน้าส่วนหัวของตัวเครื่องนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะใส่ชุดนะครับแต่แต่อาจจะไม่สะดวกก็ได้แค่หมวกหนึ่งใบนะครับนี่ฮะ ได้หมวกหนึ่งใบแล้วก็มานั่งบน ห้องควบคุมนะครับห้องบังคับการของตัวเครื่องนะครับนี่ฮะก็ยังคงเป็น เอ่อ feel หรือได้อารมณ์สำหรับเครื่องบินนะครับ เครื่องแต่งกายนี้เขามีบริการให้ฟรีนะครับสำหรับใครที่อยากจะแต่งกายเป็นเป็นเป็นนักบินนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปขับเครื่องบินลำนี้กัน นี่ครับ Airbus สามสี่ศูนย์ นะครับลำใหญ่นะฮะ ก็มาชม แบบใกล้ชิดนะครับ เหมือนมาเที่ยวงานวันเด็กเลยนะฮะตอนนี้ ลำใหญ่มากนะฮะ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันแล้วก็เห็นที่นี่เขาเหมือนเป็นรีสอร์ทด้วยนะฮะก็เหมือนมีบริการห้องพักด้วย แล้วก็เห็นป้ายว่าเปิดบริการแล้วด้วยนะครับ อยู่ลานกลางแจ้งนะครับเครื่องบินลำนี้อยู่ลานกลางแจ้งแต่ขึ้นไปบนบนตัวเครื่องบินแล้วเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำ นั่งสบายๆเลยนะแม้แต่ห้องน้ำเนี่ยครับห้องน้ำยังติดแอร์เลยนะครับ ผมเข้าไปใช้บริการห้องน้ำนี่ครับไม่อยากออกมาเลยแทบจะนั่งหลับนะฮะ นี่ครับห้องพักเหมือนเขาเปิดบริการแล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่เห็นนี้ได้เลยนะฮะ คาเฟ่บนเครื่องบินแห่งแรกของระยองนะครับ Air Diamond Cafe and Resort ที่ระยองขอบคุณนะครับ